ทางไหนน้อยเนาะ ไปไส ไปไส หมอลำบ่ทันได้พร้อม นักดนตรีพร้อมแล้ว ไปก่อน บ่อยู่ใกล้เด้อวัด ไกลเติบ
ใช่แล้ว เพิ่นว่าซาเล้งเอาไปสุดสองสุดแล้วนี่
นี่
กุ๊กไก่ก็ไปยืนจ่มมา คือบ่จานคือบ่มี
เอา เขาเอาซาเล้งมารับบ่
ฮะ
เพิ่นเอาซาเล้งมารับติ
แม่น
พวกเราพร้อมจะเดินทางไกลกันหรือยังครับ
เดี๋ยวถ่ารถก่อน ถ่ารถก่อน
เดี๋ยวเพิ่นจะเอารถไฟมารับอยู่เพิ่นว่า
ใช่แล้ว พวกไก่งานนี่
ให้นั่งอยู่นำ <coughs> ผู้เอก <coughs> นั่งอยู่กับผู้เอก <coughs> เพิ่นจะรถไฟมารับอยู่เด้อ เที่ยวเดียวเบิดเลย เอาผู้ใดตึมๆ อยู่
ครับ พวกผมมันบ่มีดอก พวกผมมาถนนเลย โอ้ ไปก่อนมันก็แม่น แบ่งกันไปนะ ให้หมู่หนึ่งมีถ่ายอยู่นี่ ครับ ครับ หมู่ผมอยู่ถนนแล้วตอนนี้ ครับ ครับ ถ่ายอยู่ถนนเด้อ ครับ ครับ
ชุดนี้งามเว้ยตัน ชุดนี้งาม ชุดนี้งาม เออ งามว่ะ
ช่องพระอาทิตย์ครับ
งามงามงาม ชุดนี้งาม เดี๋ยว คักๆ ตัดร้านใด
ตัดอยู่ขอนแก่น
ร้านหยัง
คุณเบล
โอ้
เบล
ครับ เบลบ่
ศิลป์หมอลำ
เออ <coughs> แกตัดชุดนี้อยู่
ตัดเร็วอยู่ คันบ่มีคิวเด้
เออ
นี่ถ้าประมาณเดือนนิดๆ ก็ได้แล้ว
4 ปอนด์พอกับเบลแล้วตอนนี้
โค้งมาแล้วก็มาปักเพชรเอง
งามอยู่ งามอยู่
เขาว่าสิมีรถมาฮับพะนะ
แกเอาใจใส่อยู่ ตัดแล้วไว้
อยู่ไหนคะ รถใส่
เอาซาเล้งอย่างเดียวแล้วมั้งครับ
ไปกับโลเกือบ 2 โลได้ไหม
บ่ไกลเด้อวัดนี่ โอ้ย <laughs> โอ้ กองมือน้อยแท้ มาแล้ว มาแล้ว ทยอยมาแล้ว ทยอยมาแล้ว จักเที่ยวเนาะ ค่อยสิเบิดนี่เนาะ สิไปไสกันเนาะนี่เนาะ
ไปลำขอข้าวจ้า
ว้าย สั่งว่าแท้
ไปลำขอข้าวมาให้กินจ้า ไปจะไปรำถวายกันค่ะคุณพ่อค่ะ
ยังให้รถเขาเจ้าแล่นเสียวไว้ไว้เด้อ เออ มี
กายนี่
รถตู้ไหนคะ
รถตู้มาแต่ไสล่ะ
ขอรถเปิดประทุนได้ไหมคะ
รถขนตู้ครับเขา
เขาเจ้าว่าจะส่งเล้งหรือมาหับไง
อยากได้รถเปิดประทุนนะบ่ ซาเล้ง
ซาเล้งเหรอว่าซาเล้งหรือมาหับ
เอาซาเล้งกับรถเด้
อืม
รถหลบคน รถหลบคน
งาม งามคือหยังนี่แม่น
สิพากันไปไสเนาะค่ะนี่ ไปรำถวาย
พุ้นแล้วครับ ไปวัดพุ้นละ <coughs> ว่าสิประสานรถไฟ รถไฟเพิ่นบ่ว่าง
เอาหน้าความอยู่ดี
มาแล้ว มาแล้ว พี่น้องมาแล้ว
เฉิด เออ เฉิด อันนี้ของแก่ของแก่ อีแอนเดฟเป็นหาตรงไหนอ่ะ กูเบิ่งแต่ทางย่างกูรู้เลยว่าอีแอนย่างบิดๆ นะ ไปหยัง คุณเดช สีน้ำตาล
เอาอีแตกอยู่ไสล่ะ อีแตกบ่ อีแตกบ่ฮับอ่ะ
<laughs>
โอ้ เอาเขาสะดวกไปบัดกลับไป เอาให้เพิ่นรถตู้มาส่ง
เฮาย่างเรียงแถวกันไปบ่ได้ติ
ไปย่างไปแล้วสิทำเขา
ไปย่าง
มันช้าเวลาเฮาเด้
เกิบแตะ
มา มา มา
ย่างเอาเลย ย่างเอา ย่างเอา ไป ช้าเวลาเฮาไป ไปไปไป
ปกติได้ใช้สนิทแล้วเต้นซอฟต์พาวเวอร์
ไปแล้วครับพี่น้องครับ ออกเดินทางแล้ว
รถคันนี้ว่าเดี๋ยวขอไปนั่นเนี่ยเพียง นี่รถบ่เฮา นี่รถมาแล้ว
ด่ารถแล้วครับ บ่ยางแล้ว
รถคันไหนอีก
นี่แหละ
บ่ บ่แม่น นั่นเห็นบ่ มาแล้วว่าบ่แม่นหรอก ไปแล้วพี่น้อง จุดหมายอยู่พุ้นละ หม่องไฟสูงๆ โอ้ อันนี้คือไปรำถวายครับพี่น้องครับ ไปรำฟ้อนถวาย พุ้นละ โอ้ย ฟ้อนเห็นไฟสูงๆ บ่พี่น้อง สิเกือบๆ โลอยู่ดอก แต่โลอยู่
ลงมาแล้ว กลับบ่ได้พี่น้อง
เอารถบัสเพิ่น
เจ้าไปบวงสรวง
โอเคครับ คลิปนี้ไว้ส่ำนี้ พ้อกันในคลิปหน้า ขอบคุณแฟนคลับ FC ที่ติดตามครับ หมอลำไปบวงสรวงครับพี่น้องครับ ย่างไปเลย
บวงสรวงคือเก่า